เปิดฉากแล้วงานชากาแฟใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ ชูไฮไลท์ไฮบริดอีเวนท์ ที่ศูนย์ประชุมเอ็มเพรส โรงแรมดิเอ็มเพรส ถนนช้างคลาน อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ นายประจญ ปรัชญ์สกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้มอบหมายให้นายประสงค์ หล้าอ่อน ปลัดจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดงาน World Tea and Coffee Expo สองพันยี่สิบสอง ชากาแฟใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ โดยมีคุณศุภวรรณ ตีระรัตน์ รองผู้อำนวยการสายงานพัฒนาและนวัตกรรม สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ เป็นผู้กล่าวรายงาน เป็นการตอบโจทย์งานแสดงสินค้ายุค New Normal เน้นความปลอดภัยและมั่นใจภาคเหนือของประเทศไทย จะเป็นศูนย์กลางการผลิตและการค้าชาและกาแฟระดับโลก โดยงานดังกล่าวจะมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์เอ็มเพรส โรงแรมดิเอ็มเพรส อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่
ท่าน ประจน ปรัชญ์สกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านได้มอบให้ผมครับ นายประสงค์ ล่าอ่อน ปลัดจังหวัดเชียงใหม่นะครับมาร่วม ในพิธีเปิดงาน World Tea and Coffee Expo ครั้งที่สองโรงแรม The Empress จังหวัดเชียงใหม่ ตามรายงานของผู้จัดงาน ผมขอแสดงความยินดีกับสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุม และนิทรรศการ ในฐานะผู้จัดงานโดยมีรูปแบบของการจัดงานแบ่งเป็นสามส่วนครับกล่าวคืองานประชุมงานแสดงสินค้าและการจับคู่ธุรกิจ สะท้อนให้เห็นถึงความมั่นใจของทุกภาคส่วน ในการ ลงทุนและการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ตามนโยบายของรัฐบาลและยุทธศาสตร์กาแฟแห่งจังหวัดเชียงใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะผลักดันจังหวัดเชียงใหม่ เมืองชาและกาแฟอย่างแท้จริง จังหวัดเชียงใหม่มีการวางยุทธศาสตร์ชากาแฟแห่งจังหวัดเชียงใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามนโยบายของรัฐโดยมุ่งเน้นในห้าส่วนสำคัญ ได้แก่ การเพิ่มประสิทธิภาพการพัฒนาการผลิตคุณภาพผลผลิตโดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม การพัฒนาการแปรรูปและสร้างมูลค่าเพิ่ม การพัฒนาการ ด้านการตลาดการวิจัยการพัฒนากลยุทธ์และการบริหารจัดการ ปัจจุบันจังหวัดเชียงใหม่เป็นเมืองที่มีศักยภาพและความพร้อมอย่างมากในการก้าวสู่เมืองกาแฟ และชาที่สำคัญของโลก ด้วยองค์ประกอบที่เป็นที่เป็นทั้งพื้นที่เพาะปลูกเป็นแหล่งผลิตเมล็ดกาแฟคุณภาพซึ่งเป็นต้นน้ำของอุตสาหกรรมกาแฟ มีธุรกิจด้านกาแฟร้านกาแฟกว่า หนึ่งพัน แห่ง รวมถึงมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมกาแฟ ชาและการแปรรูปผลิตภัณฑ์กาแฟชาระดับอุตสาหกรรม ในส่วนกลางน้ำและปลายน้ำอย่างครบวงจร สำหรับงานการแสดงสินค้าและการประชุมครั้งนี้ ผมในฐานะเป็นตัวแทนของชาวเชียงใหม่รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ทางสสปนจัดแสดงในศูนย์ประชุมแห่งนี้ ผมมั่นใจว่าการจัดงานแสดงสินค้าชากาแฟระดับนานาชาติ World Tea and Coffee Expo สองพันยี่สิบสอง จะเป็นเวทีสำคัญที่สามารถเชื่อมโยงและเปิดโอกาสให้ผู้แสดงได้พบกับกลุ่มเป้าหมายนักลงทุนจากจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดโดยรอบและต่างประเทศตามธีม From Local to Global และจะก่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจ
ในฐานะที่เป็นสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและเทศกาลนะคะ เราก็ได้ ทำโครงการที่เพื่อผลักดันอุตสาหกรรมชาและกาแฟคุณภาพนะคะ เพื่อที่จะ พัฒนาทั้งผู้ประกอบการผู้ผลิตเกษตรกรต่างๆภายในงาน โครงการนี้เป็นโครงการที่เราต้องการที่จะให้ทางภาคเหนือเนี่ย ได้แสดงศักยภาพนะคะในของการเป็นแหล่งที่จะปลูกเรื่องของชาแล้วก็กาแฟ แล้วก็เป็นศูนย์รวมนะคะของการผลิตการตลาดนะคะรวมไปถึงเรื่องของร้านค้าที่ทำเรื่องของกาแฟด้วยนั้นในงานนี้สำหรับการจัดงาน ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด แล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด จะมี one day trip ไปดูประสบการณ์ของฮิลคอฟในการแปรรูปด้วยเนี่ย ครบวงจรที่สุดสำหรับการจัดงานชากาแฟ เพราะว่าเรามีทั้งผู้ผลิตนะคะ รวมไปถึงเรื่องของช่องทางการตลาดมารวมอยู่ในงานนี้ทั้งต่างประเทศด้วยนะคะ ก็มีจากกัวเตมาลา มีจากอินโด มีจากอินเดียเป็นต้นนะคะ แล้วก็ ร้านค้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เป็นชากาแฟจากจากส่วนใหญ่ก็จะเป็นจากภาคเหนือ แล้วก็เราเชิญผู้ซื้อที่มา จากภูมิภาคต่างๆ ทั้งภาคอีสาน ภาค ใต้นะคะ แล้วก็ภาคกลางมามารวมกันอยู่ในงานนี้ ที่สำคัญที่สุดนะคะสสปนเองหรือทีเซปเนี่ย จัดงานร่วมกันกับเครือข่ายทั้งสมาคมกาแฟ ของเชียงใหม่ของภาคเหนือ แล้วก็สมาคมกาแฟของประเทศไทยเนี่ยเพื่อที่จะขับเคลื่อนแล้วก็แสดงศักยภาพให้เห็นถึงการทำแล้วก็นโยบายของรัฐบาลในการสนับสนุนชาและกาแฟคุณภาพ แล้วก็ในงานนี้เรายังมีการสร้างองค์ความรู้นะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยเอ่อเราอยู่ในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของมาตรฐานการจัดงาน ดังนั้นเนี่ยเราก็เลย จัดรูปแบบของงานในครั้งนี้เป็นแบบที่เราเรียกว่ารูปแบบไฮบริด งานไฮบริดอีเวนต์นะคะ คือมีทั้งออนไลน์ ซึ่ง หลายๆภูมิภาคซึ่งไม่สามารถเดินทางร่วมด้วยเนี่ยก็สามารถชมทางออนไลน์ผ่านทาง Facebook ของสสปนนะคะ แล้วก็ ของสมาคม แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการจับคู่ทางธุรกิจ เวลาเราจัดงานประชุมก็ดีหรืองานแสดงสินค้าก็ดีเนี่ย เราต้องการที่จะสร้างเศรษฐกิจขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ของอุตสาหกรรมนั้นๆ เพราะฉะนั้นครั้งนี้เราเชิญผู้ซื้อมาจากหลายแห่งทั่วประเทศนะเพื่อที่มาพบกับทั้งผู้ผลิตแล้วก็ผู้จัดจำหน่าย และที่สำคัญที่สุดนะคะ มีร้านค้าที่น่าสนใจ หลายร้านเลยทั้งในจังหวัด เชียงใหม่ภาคเหนือแล้วก็ภาคอื่นๆด้วย ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านมาร่วมงานแล้วก็ช้อปปิ้งค่ะ
ส่งศักดิ์ พรหมเอี่ยม วลิศรา ทินนา news24 ศูนย์ข่าวภาคเหนือ รายงาน